Harpoons, harpoons, they're better than spoons, harpoons.
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ แมงสาบไหน
ชายชาตรี
ฮัลโหลครับเมียจ๋า โทษ ยังเกย์อยู่ปะวะฮะมันเป็นเกย์เหรอนี่อะไรตรงนี้เนี่ย กูเป็นนาไล่สัตว์ เงียบ งั้นมึงอย่ามาเกย์ใส่กูนะ เคปะโห กูไม่เอามึงหรอก ไอสัตว์ แล้วมึงใครเนี่ย เอ้าก็ไอ้ทอดไง เออหันไปมองภาพเดี๋ยวมันก็จำได้เองแหละ เออ โอ้ยควายภาพติดอยู่ตรงนี้เป็นปีจำไม่ได้ โห เสียใจว่ะกูต้องไปแล้ว กูจะไม่ลืมมึงเลย แล้วก็ปืนลบความทรงจำนี้ด้วย กูไม่รู้เอามาจากไหน กลับมามึงอย่าเกย์นะเว้ยโทษ ไม่อะกูจะเกย์แล้วกลับมากูก็จะตอกสดๆทอมด้วย กูจะลบความทรงจำมึงทอด กูเป็นใครอะ ลาก่อนนะเพื่อน แล้วก็เมีย ใครเมียมึงไอสัตว์